แกะข้าวโพดยังไงนะครับ ให้มันเป็นเม็ดๆขั้นแรกเลยหักเลยนะครับ เราเอามีดนะครับทิ่มไปตรงนี้เลย แทงเสร็จแล้วก็บิด แกะด้านข้างออก เนี่ยมันจะเป็นเม็ดสวยเลย สวัสดีครับ พบกับครัวก้านเองเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไม่ได้ทำเมนูอะไรยากนะครับ วันนี้จะมาสอนนะครับ แกะข้าวโพดยังไงนะครับ ให้มันเป็นเม็ดๆนะ ให้มันเป็นเม็ดสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะครับ เทคนิควันนี้จริงๆมันไม่ใช่เคล็ดลับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแกะยังไงนะครับ วันนี้เราใช้เป็นข้าวโพดดิบนะครับ เอามาแกะนะ เป็นข้าวโพดดิบนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ หักนะ หักนะครับ หักเลยนะครับ มันก็จะเป็น2ส่วนอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ขั้นต่อมานะครับ ขั้นต่อมา เราเอามีดนะครับ มีดปลายแหลมนะครับ ทิ่มไปตรงนี้เลยนะ เพื่อจะแบ่งให้มันเป็น2ส่วนนะครับ แทงเข้าไปเลย ระวังนิ้วด้วยนะครับนะ แทงเสร็จแล้วก็บิด นะครับ แทงนะ แล้วก็บิด นะครับ นะ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะแบ่งครึ่งออกมา นี่เห็นไหม ง่ายไหมครับ นี่แบ่งครึ่ง แล้วเวลาแกะให้มันเป็นเม็ดเนี่ยนะครับนะ สังเกตนะครับว่า นะ เราจะไม่แกะตรงๆนะครับ เราจะแกะด้านข้างนะครับ ให้แกะด้านข้างออกนะครับ สังเกตนะครับ มาดูนะครับ เนี่ยแกะด้านข้างออก เนี่ยเห็นไหม มันจะได้เป็นเม็ดออกมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม นี่มันจะไวนะครับ เนี่ย นะครับ นี่อีกฝักหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง ทำเหมือนเดิม เนี่ยครับ มันจะไวนะ แล้วก็เป็นเม็ดที่สวย นะครับ แล้วก็อะไรดีอ่ะ คือง่ายอ่ะนะครับ นะ บางคนไม่รู้เอามีดฝานมันก็ได้ครับ มันก็ไว แต่มันอาจจะไม่สวยไม่เต็มเม็ด นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับมันจะเป็นซี่ๆไปเลยเห็นไหมนะจะง่าย เนี่ยเป็นแถวๆไปหมดแล้วครับเนี่ย นะครับลองไปทำกันดูนะครับลองไปทำกันดูนะมันก็จะได้เป็นเม็ดนะครับนะได้เป็นเม็ดนะครับเป็นยังไงเนี่ย นะครับ นะครับเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสวยเลยนะครับนะ แล้วเราจะไปต้มไปทำข้าวโพดคลุกเนยไปทำอะไรนะสบายครับง่าย นะครับนี่แค่นี้เองนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมแกะต่อนะครับเดี๋ยวไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปต่อไปนะครับนะวันนี้ผมมาสอนวิธีแกะเฉยๆนะครับแกะยังไงให้มันเป็นเม็ด ดูนะครับนี่เป็นเม็ดทุกอันเลย นะเป็นเม็ดทุกอันเลย นะครับ นะเอามีดอันนึงอะเนาะนะครับคือให้ข้าวโพดมันเป็น2ส่วนก่อนเนาะแล้วก็แบ่งครึ่งมันอีกทีนึงแล้วเราก็ค่อยๆแกะแบบว่าทะแยงทะแยงอะนะครับแค่นี้เอง นะครับโอเค วันนี้แค่นี้ครับ
แล้วพบกันคลิปต่อไป